สำหรับนักสร้างที่ใช้ Unity ทุกคนนะครับ เคยใช้ TextMeshPro แล้วเจอปัญหาเหล่านี้ไหม กรอบขาวๆรอบ Text ปรับยังไงก็ไม่หาย หรือปรับได้นะครับ ก็ยังตั้งค่าได้ขัดใจอยู่เรื่อย วันนี้เราจะมาแก้ปัญหานี้กันครับ สวัสดีครับ นักสร้างทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Game Dev Mew นะครับอ่าก่อนเข้าเรื่องนะครับ วันนี้ขอเปิดซีรีส์ใหม่นะครับ เป็น Instant Game Dev Rescue นะครับ เป็นซีรีส์ที่เราจะมาช่วยเหลือเหล่า Game Dev นะครับสำหรับตัวฟีเจอร์ต่างๆ ตัวปัญหาต่างๆ เนาะ เราจะมาแก้ปัญหานั้นอย่างรวดเร็วนะครับ เหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้เลยนั่นเองนะครับสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะครับ เราพูดถึงเรื่อง TextMeshPro ใช่ไหมครับ ในประเด็นที่มันมีตัวกรอบขาวๆเนาะอืมแก้เท่าไหร่ก็ไม่หายใช่ไหมครับ บางคนอาจจะเจอปัญหาแบบนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอเกริ่นมาให้ดูก่อนนะครับว่า TextMeshPro คืออะไร งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับสำหรับ TextMeshPro นะครับ ในแต่ก่อนนั้นนะครับ ตัว TextMeshPro อ่ะมันจะเป็นตัว Asset ข้างนอกนะครับ แต่ว่าในภายหลังนะตอนนี้นะ Unity ได้ซื้อมาเรียกว่าหลายหลายปีแล้วนะครับผมมารวมกับแพ็กเกจของ Unity เองเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครสังเกตเห็นนะครับ เวลาเราจะสร้างตัว ยู ไอ ขึ้นมาสักตัวหนึ่งใช่ไหมครับ มันจะมีตัวแบบว่า Legacy ตัวเก่าใช่ไหมใช่ไหมครับ เป็นตัว Text อันเก่าอยู่ แล้วก็ตัวที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ เป็นตัว TextMeshPro ทั้งสิ้นนะครับผม อ่า เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใครใช้ Text อะไรพวกนี้อยู่ บางทีก็จะเจอปัญหากวนใจขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ TextMeshPro นะครับ คือกดไปปุ๊บ พอเรากดไปแล้วนะครับ มันก็จะมักมีตัวนี้ขึ้นมานะครับผม ขึ้นมาให้เรา import เข้าไปนะครับ ลงเป็นตัว import ที เอ็ม พี นะครับ TextMeshPro Essential นะครับผม อ่าเราก็ลงไป ส่วนตัวข้างล่างแค่ตัว example กับ extra นะครับ ถ้าโดยทั่วไปแล้วเราก็ลงแค่อันบนอย่างเดียวเนาะ กดไปครับ เขาก็จะมีตัว text มีอะไรมาให้นะครับ ซึ่งตัว default ตัวอะไรเวลาเรามาใส่ใน text อะบางทีก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับ เวลาเราย่อมันลงหรือหดจออะไร ก็จะเห็นว่าไม่ค่อยมีปัญหาใช่ไหมครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับไอตัวกรอบขาวๆอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะมักเกิดกับตัว text ที่เราเอามาใส่เองครับอ่ะแปลว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนอ่ะทำไม text ที่มาใส่แล้วมันมีกรอบขาวๆขึ้น งั้นเดี๋ยวเราไปดูปัญหาตรงนั้นกันนะครับผม ไปครับเอาละนะครับ มา ตอนนี้เรา import ตัวไฟล์ฟอนต์เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็หาตัวพวกฟอนต์ต่างๆ ที่เราเอ้ยสนใจว่าเราอยากจะเอามาใส่ในเกมของเราเนาะ ก็มาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ พวกไฟล์ฟอนต์ต่างๆ เราก็จะเห็นเป็นแบบตัวสีขาวๆแบบนี้ใช่ไหม เราจะยังลากเข้าไปใส่ทันทีไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัวแบบดั้งเดิมอ่ะ มันจะเป็นไฟล์แบบนี้เห็นไหมครับ ไฟล์แบบของสีฟ้าๆเงี้ยที่เขา generate มาให้นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องไปสร้างเหมือนกันนะครับผมสำหรับวิธีการสร้างนะครับผมเข้าไปที่ Windows TextMeshPro Font Asset Creator นะครับ อ่ะแล้วก็จะเห็นเป็นแบบหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาเนาะ ส่วนไอ้ตรงข้างล่างตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไว้ค่อยพูดถึงในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับผม มันมีวิธีการบางอย่างอยู่ ส่วนข้างบนตรงนี้นะครับ เราก็มาเลือกตัวฟอนต์ที่เราต้องการเลย อ่ะ เอาตัวไหนก่อนดี เอาตัว regular แล้วกันนะครับ แล้วตัวเนี้ยถ้าเกิดเรามาแบบตอนแรกเริ่มเลยเราไม่ได้ปรับค่าอะไรใช่ไหมครับ อ่า บางทีเราก็แค่แบบ generate ไปเลยใช่ไหมครับ ตรงๆ เข้าไปใส่ แล้วก็เซฟไปเลย นะครับ เซฟมาแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นไฟล์ฟ้าๆอย่างนี้เนาะ แล้วเข้าไปใส่นะครับ ปึ้ง ซึ่งบางครั้งครับ นี่เห็นไหมครับ ปัญหาที่พูดถึงนะครับ เราเห็นเป็นตัวกรอบขาวๆขึ้นมาอย่างนี้เนาะ ซึ่งบางทีบางครั้งเป็นบางครั้งไม่เป็น หรือเป็นแล้วจะแก้ยังไง บางคนก็ไปปรับเล่นตรงของตรงนี้เนาะ เพื่อให้มันหายไปใช่ไหมครับ เนี่ยปรับให้มันแบบลดลงมาอย่างเงี้ย แต่มันก็มันเหมือนจะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องซะทีเดียว หรือว่ามันกระทบกับตัว material ที่เราสร้างขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้มีวิธีการแก้ไขนะครับ แล้วจะแก้สำหรับตัวทุกๆ Font เลยด้วยนะครับผม มีหลักการตรงนี้อยู่เนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขตัวเหล่านี้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อแก้ปัญหาไอ้ตัวสีขาวๆกวนใจเหล่านี้กัน ไปครับ ไปดูกัน ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ปัญหาที่เกิดตรงนี้เนาะ มันมักจะเกิดกับตอนที่เราสร้างตัวนี้ขึ้นมานี่แหละครับผม ตัวนี้นะครับ สังเกตตรงคำว่า padding ไหมครับ padding padding อ่า ถ้าเกิดเรา generate มาเนาะ เราจะเห็นว่ามันจะมีตัว ratio ตัวพวกนี้บอกอยู่นะครับ ratio ตัวเนี้ยมันอาจจะด้วยความที่ว่าแบบมันแน่นเกินไปหรือต่างๆนะครับ ตัวเว้นระยะเนี่ยเราเห็นความแน่นไหม การตั้งที่ให้ตัว point size นะครับกับตัว padding อ่ะมันห่างกันเกินไปอ่ะ มันทำให้เกิดตัวสีขาวๆขึ้นมารอบๆนี้นั่นเองนะครับผม นั่นคือเป็นตัวสาเหตุหลักๆเนาะ วิธีการง่ายๆเลยครับผม แต่ก่อนนั้นนะมันจะมีแค่ว่า padding มันจะมีไม่ได้มีคำว่า พี เอ็กซ์ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ แต่วิธีการที่ทางอาจารย์ในไปสำรวจมาเนาะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ default เราจะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราลอง generate ใหม่ดู ปึ๊บ ดูนะครับ เราจะเห็นว่ามีระยะห่างเพิ่มมากขึ้นเห็นไหม อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงว่าเราไปปรับ resolution หรืออะไรเพิ่มนะ นี่ปรับแค่ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวลองเซฟดูนะ ดูซิว่าไอ้สี่เหลี่ยมเหลี่ยมหายไปไหมครับ ลองกดเซฟ เห็นไหมครับ ทันทีเลยครับ ปรับ padding ไว้ครับ ไว้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวนี้เนาะ แล้วเราจะเห็นตัว ratio เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่าเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ของใครอาจจะยังไม่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเหลื่อมๆบ้างก็ลองปรับปรับเพิ่มดูตรงนี้แล้วกันนะครับผม ปรับเป็น padding เลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ไว้เนาะ อ่า ใครอยากให้มันชัดเจนขึ้นอาจจะไปปรับตัว as last resolution อะไรเพิ่มเติมได้เนาะ แต่ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามาแล้วไม่มีกรอบขาวๆละ เดี๋ยวตรงนี้จะลอง speedrun ดูนะครับ จะลองสร้างทุกๆอันให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ตัวนี้ดูซิว่ามีปัญหาเป็นขาวๆอย่างนั้นไหมนะครับ เดี๋ยวไล่ไปดูทีละอันนะครับ พร้อม speedrun เห็นไหม ตอนนี้นะครับ ปกติทุกอันเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะย่อลงไปแค่ไหนเห็นไหม เราไม่ได้มีตัวขาวๆขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็นี่เป็นหลักการให้เรามาใช้ดูนะครับ ปรับตัวนี่ครับเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ default ไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จริงตรงอื่นๆเราอาจจะมีปรับตรง shader อะไรเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าเอาเนี่ยเบสตัวหลักนี่ก่อน ปรับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นนะครับ เราสามารถแก้ปัญหาโดยส่วนใหญ่ของตัว text ที่มีกรอบขาวๆได้แล้วนั่นเอง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี แรกนะครับสำหรับ Instant Game Dev Rescue นะครับผมอ่าก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครมีคำถามหรือว่าอยากจะให้ช่วยเหลืออะไรตรงไหนนะครับ ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางเราจะคัดสรรนะครับ แล้วเลือกมาเพื่อจะมาตอบคำถาม ตอบปัญหาแก้ปัญหา ให้ทุกคนอย่างสำเร็จรูปเลยนะครับผม แล้วเราเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับซีรีส์ Instant Game Dev Rescue นะครับ แล้วก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้เช่นเดิมเลยนะครับผม Empower Your Dream and Make it Happen นะครับ ปลุกพลังความฝันของคุณและสร้างให้มันเป็นจริงครับ ไปแล้วครับผม ช่วย